ด่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดออกมาแล้วชัดเจนมากนะคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ สู่ช่องวีวี News นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ออกมาพูดชัดเจนนะคะว่าต่อไปศิลปินของค่ายโตเกียวมิวสิค คงต้องงดรับงานรับเชิญสำหรับวงแพรวพราวแสงทองอดีตภรรยานะคะแต่สำหรับงานที่รับไว้ก็คงต้องไป แต่อาจจะไม่ทุกคนนะคะเพราะงานของโตเกียวมี plan งานแน่นถึงปีหน้านะคะ อันนี้ผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์ก็ออกมาพูดนะคะแล้วก็ออกมาพูดเองเลยซึ่งก็ ไม่มี ความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีความกังวล เนาะ เกี่ยวกับเรื่องงานนะคะที่ต้องไปขึ้น ไม่มีความจำเป็นนะคะที่จะต้องไปขึ้นกับใครกับวงไหนอีกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะถ้าไปก็ต้องไปเต็มวงนะคะไม่ใช่รับเชิญไปคนสองคนอันนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าไม่เอาไปเต็มวงเลยเพราะถ้าไปเฉพาะผู้ใหญ่บ้านหรือคนอื่นๆสองคนอะไรประมาณนี้ก็ต้องคนอื่นก็ต้องตกงานเนาะอันนี้มันไม่ใช่นะคะคือต้องไปทั้งวงก็คือโตเกียวมิวสิคนะอย่าง เมื่อก่อนนะคะยังอยู่ด้วยกันเนาะ ก็สามารถทำได้มันก็ทำได้นะคะแต่ตอนนี้แยกทางกันแล้วนะคะต่างคนต่างมีงานต่างคนต่างทำมาหากินต่างคนต่างมีลู่ทางของตัวเองเนาะมีแนวทางของตัวเองนะคะแล้วก็ต่างคนต่างรับงานแล้วนะคะผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าจะไปแค่งานที่ค้างไว้ที่รับค้างไว้นะคะตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้แยกทางกันกับอดีตภรรยา อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พูดนะคะต่อไปก็จะไม่มีอีกแล้วนะคะต่างคนต่างมีความสามารถเนาะในส่วนของใครของมันนะคะและก็แนวทางนะก็คนละแบบคนละสไตล์กันนะคะเพราะว่า ทุกท่าน เอฟ ซี ก็รู้ๆอยู่นะคะแนวทางของค่ายโตเกียวมิวสิกก็จะเป็นแบบวงเหมือนกับเป็น นักร้อง เป็นวงดนตรีนะคะแต่ว่าสไตล์ของ แพรวพราวแสงทองก็จะเป็นประมาณว่าหมอลำซิ่งประยุกต์อะไรประมาณนี้นะคะเนาะมันมันก็ชัดเจนมันคนละแนวกันอยู่แล้วนะคะคนละแนวคนละแบบคนละสไตล์อยู่แล้วจริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะก็ถือว่าเป็นคนเด็ดขาดมากนะคะมีความชัดเจนมีภาวะผู้นำสูงมีอะไรก็ออกมาพูดเนาะเคลียร์คัดชัดเจนนะคะ เป็นคนชัดเจนมากนะคะมีวุฒิภาวะสูงนะคะอีกอย่างไม่ทิ้งลูกน้องแน่นอนนะคะก็คือทำให้ ลูกน้องทุกคนมีงานนะคะก็คือไปรับงานทั้งวงเลยดีกว่าเนาะก็ โอเคแล้วนะคะจะได้ เวลาไปรับงานก็ไปเต็มวงของโตเกียวมิวสิคเลยไม่ใช่ไปคนสองคนไปรับเชิญอะไรอย่างนี้ไม่ไม่โอเคเนาะอย่างที่ผู้ใหญ่บ้านพูดนะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ยังพูดถึง งานนะคะงานที่เป็นประเด็นอยู่นะคะซึ่งคุณดิวก็ออกมาพูดนะคะแล้วก็ได้พูดถึงงานวันที่สิบห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่คุณดิวได้ว่าจ้างไว้นั้นนะคะ ซึ่งคุณดิวก็ได้ ว่าจ้างไว้ก่อนที่จะ ก่อนที่คุณแพรวพราวกับคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะแยกทางกันเนาะก็เลยต้อง ทำเหมือนเดิมนะคะก็คือไปร้องเหมือนเดิมเนาะก็จะมีศิลปินของค่ายโตเกียวไปร่วมด้วยนะคะก็เป็น อ่าประมาณว่าบางคนไม่ได้ไปหมดเพราะโตเกียวมิวสิคก็มีงานนะคะส่วนโตเกียวมิวสิค ก็ไปรับเชิญเป็นบางคนนะคะซึ่งตอนนี้คุณดิวก็ว่าจ้างเนาะว่าเออตอนนั้นสิคะตอนนั้นคุณดิวก็ว่าจ้างทั้งคู่ก็ยังไม่ได้เลิกกันจึงเป็นการรับงานร่วมกันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นโตเกียวมิวสิคก็ไปร่วมงานรับเชิญนะคะ เนาะสรุปไปงานของคุณดิวนะคะสำหรับโตเกียวมิวสิค นะคะจริงๆแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นคนชัดเจนนะคะเดินหน้าไม่ถอยหลังแล้วก็มี แนวทางชัดเจนนะคะสำหรับ คลิปนี้ ช่อง วี วี่ News ก็ขอบคุณ สำหรับการเข้ามาชมในคลิปนี้นะคะหลังจากชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเรามาชม ว่าผู้ใหญ่บ้านพูดประมาณไหนนะคะว่าชัดเจนยังไงประกาศยังไงเกี่ยวกับ การร่วมงาน ครั้งใหม่ครั้งหน้ากับแพรวพราวแสงทองเนาะ สำหรับคลิปนี้วีวีนิวก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ถ้างานใหม่ไม่ให้ไปหรอกแต่ว่า งานเก่านะรับไว้ไง
แรงมาก
ไม่ไม่ไปเพราะมันไม่มีงานไง
เออมีงานเราด้วย
หมายว่าขางานใหม่เราไม่ได้ไปว่า อยู่วงโตเกียวน่ะก็มีงานทุกวันถึงปีหน้า เพราะฉะนั้นแล้วโตเกียวมิวสิคนี่ ไม่รับงานรับเชิญแล้วเพราะงานตัวเองก็ไม่ไหว แล้วถ้าเกิดเอาศิลปินเราไปแบ่งกับน้องนี่น่ะเวลาเจ้าภาพเขาจ้างไปน่ะเขาจะไม่โอเค งานวันนี้ก็ได้เคลียร์สุดฤทธิ์ก็เป็นงานเดิมนะ เขาโทรมาถามดูว่าที่แก่มาได้มาบอชื่อจังมาได้โอ้คนมึงบนหาไปครับบอ อันที่แกไม่ได้มาหรอชินจังไม่ได้มาหรอ เขาไปรับเชิญวงอันคุณแพรวพราวเพราะว่าเขาจ้างไว้ตอนก่อนที่ผมจะแยกออกมา จ้างกระโดดแล้วพี่น้อง จ้างนานแล้ว คืนนี้เขาจะไปบางนาขอเสียงหน่อยหรอ ตอนนี้งานรับเชิญอ่ะก็ก็เลี่ยงยังไม่ให้ไปเพราะว่า ตอนนี้งานวงเจ้าภาพเขาต้องการ ต้องการเด็กๆทุกคนก็สิพี่น้อง ถึงใส่คำว่าบ่ให้ไปเพราะว่าบริเวณวงไหนวงไหนจะคือทุกหม่องบ่ให้ไปรับเชิญเลยเพราะว่าขนาดงานพี่ดิวพี่ชายแท้แบบว่ารักกันวันที่สิบห้าน่ะก็ตอนแรกว่าจะจะไปหมดวันนี้มันมีงานวงเข้ามาแล้วงานวงเป็นงานส่วนรวมบริษัทเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอาบริษัทไว้ก่อนคือหมายว่าบริษัทหมายถึงมีนักดนตรีมีทุกคนที่เขาต้อง อ่า มีมีทุกคนที่เขาต้องมีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นแล้วเราจะเอาคนที่แยกออกไปมีผลต่อเจ้าภาพเจ้าภาพว่าถ้าเกิดมาไม่ครบนะก็ไม่จ้างก็เรียกออกไปเห็นบ่ล่ะ ทีมงานก็ตกงานแหละเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะบอกเลยว่าตอนนี้ยังไม่ให้รับเชิญวงไหนก็คือยังไม่ให้ไปทุกทุกคณะแต่ถ้าเกิดเราว่างแต่ถ้าเกิดคณะไหนจะเอาไปทั้งวงไปได้อยู่ตอนนี้ปฐมบันเทิงศิลป์ คณะปฐมบันเทิงศิลป์หมอลำเรื่องต่อกร ยกตัวอย่างนะเขาไปหมดเลยไปได้เพราะทุกคนมีงานหมดนักร้องทุกคนมีงานครบเซตถ้าไปอย่างนั้นไปได้ถ้าเกิดจะไปแต่ผมเพราะว่าผมก็ทิ้งเด็กๆไม่ได้ ผมจะขายงานแบบว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บวกเด็กๆทุกคน ถ้าผมจะไปคนเดียวก็ไปไม่ได้เพราะอะไรเด็กหน่อยนั่งตายผมมองอยู่ออฟฟิศผมมีงานทำผมมีอัน ผมมีไม่ให้จับ ผมผมก็จะรับงาน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมทีมเด็กๆโตเกียว นะครับอ่าอันนี้อันนี้คือสิ่งที่จะแสดงความอ่าหมายให้ฟังนะครับเราจะไปตัดบ้านทัดใหม่ไปประมาณนี้ แต่ถ้าเรามันจบก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ ไม่ไม่มองถึง องค์ประกอบที่มันทุกคนอ่ะมันจะ เดินกันบ้านไปเพื่อนไปท่าพวกนี้เพราะฉะนั้นอนาคตเขาว่ากันใหม่
หรืองานงานในผับน้องอาจจะเข้าไม่ได้
นั่นแหละครับแบบ เหมือนไอ้เพิ่งที่ที่พูดที่พูดล่าสุดที่ว่าพูดเรื่องไอ้แม่ศิลปินในในในโตเกียวเนี่ยไปเข้าผับ เขาก็เลยย้อนมาว่าสมัยก่อนทำไมเห็นพา น้องเพลงเข้าผับอยู่ใช่ไหม สมัยก่อนก็คือ
ก็สมัยก่อน
ก็สมัยก่อนแต่ว่าเราพัฒนาแล้วเราเราผิดพลาดเนี่ยเราก็ต้องแก้ไข เราเคยไปเราเคยไป สมัยก่อนเราเคยไปแต่ว่านี่มีทำงานมีคนรับงานให้ก็เราไปไปตามหน้าที่แต่ว่า ก็ไปโดยที่ไม่ได้จะคำนึงถึงความปลอดภัยของศิลปินความถูกต้องก็เลยพอตอนนี้เรามีเออโอเคเราผิดเราผิดเราก็ต้องรับ
นานแล้ว
ใช่เราเป็นคนที่ผิดแล้วยอมรับไม่นบืนไปแท้ไปจนเลือนไม่เอา ผิดเคยผิด เคยทำผิดทำไมเราก็ต้องแก้ไข แก้ไขเราก็เออไม่ทำอีกไม่ทำซ้ำก็เราก็อธิบายเอองั้นเราไม่ไปแล้วนะเด็กๆที่ต่ำกว่ายี่สิบไม่ให้ไปก็คือจบนะครับ เยี่ยมเยี่ยมค่ะคิดถึงลูกๆใช่ตอนนี้รับงานถ้าเขาไม่จะถ้าถ้าถ้าเขาจะจ้างแต่เด็กน้อยสองสามคนเนี่ย ผมจะมองก่อนว่า เหมาะสมไหม คนอื่นได้ไปไหมสินะบอกแต่ว่าไม่มีลูกรักไม่มีลูกชังก็คือทุกคนเท่ากันหมดแต่ถ้า คุณแบบปล่อยเพลงแล้วมันเปี้ยงดังแบบอันเนี้ยเออไป
ในอนาคตอาจจะมีแยกกันได้
ใช่แต่ตอนนี้แยกไม่ได้เพราะว่าขนาดอยู่รวมกันยัง ยังยังหลับอยู่เลย
ยังหมุนอยู่
ยังหลับถ้าขนาดเล่นด้วยกันหกคนยังหลับเพราะแล้วถ้าไปคนเดียวเนี่ยคือเป็นลม
ต้องเก่งก่อน
ต้องเก่งก่อนก็คือเก่งจากนี่ฝึกฝึกจากฝึกจากค่ายเพราะตอนนี้งานค่ายเรามันเยอะมากงานโฆษณา งานพรีเซนเตอร์งานอุ๊ยเต็มไปหมดพี่น้อง แปดพันสองร้อยท่านที่เข้ามารับชมในตอนนี้ ท่านผู้ชม ทางบ้านทั่วประเทศไทย มันจะมาจอบอีหยังผมยังให้ฟังมันจะมาจอบให้คอยเป็นคนบอกธรรมศาสตร์บอกเลี้ยวๆพูดเรียวเดียวนะครับพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็มีแขกมาหาฮอดบ้านเต็มบ้านเต็มซอง คอยกระบุรัวมาจังไดแต่ว่า หูจักกันแล้วเคยเจอกันแล้วแต่
ใส่กลุ่มแห้งบานหลังนี้
บ้านหลังนี้ใช้คุ้มมากแอร์ตัวเดียว ปลาร้าคุบห้องเกรงใจแขกมาก แต่
ครัวก็ยังไม่ทำ
อะไรนะ
ครัวกับท่านในเฮดบุ้ยของยูของ
ไม่เป็นไรเราเอาแบบเรียวๆลูกค้ามาก็
ปองยั่วไป
นั่งพื้นไปเลย <laughs> เอาธรรมชาตินายห้างคือความคิดที่ดีใช่เรา คือเราพูด ของข่อยบอกมากเนี่ยคือข่อยเป็นคนเบาชัดเบาตรงเบาจริงเบามีมูลมีมีเหตุมีหมายเบือนเบาชักแม่น้ำทั้งหา มาบอกสัญญาให้อย่างเพียงเขามีอยู่ ให้เฮาคือนำบ่มีอันนี้นางโอ้ยบอกไปละอันไหนอันนี้เราเราเราอยู่ในหมู่ของเราเราอย่าพูดอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้อง
อยู่ในคอ
อยู่ในข้อไก่เราไม่พูดเกี่ยวกับที่ไหนเราจะพูดกับเกี่ยวกับโตเกียวมิวสิกลูกๆโตเกียวอ๋อลูกโตเกียวนะครับพี่น้องเขาตื้อเบอร์คนมันเงาอย่างบริเทงเงาจะห่วง อ่ะ เดี๋ยวเขากินอะไรข้ามกัน อืม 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 เมื่อนี่พี่น้องเป็นอย่างเขาพาเขาพากันเรตติ้งนี่เทมื่อนี่แปดหมื่นแปดหมื่นเก้าอืมเรตติ้งพี่
นี่พิรุธมาดู
มีผู้ใดรุ่นยังได้บ่นี่เรตติ้งยังมือนี่มีพิรุธด้วยนี่มีพิรุธด้วยนี่
นี่พิรุธ
เอฟ ซี มีพิรุธด้วยนี่หมื่นแปดหมื่นเก้าสองหมื่น
แปลก
แปลกๆนะอันนี้ไปได้ไหมฮะนี่เด้อ สองอันเด้อ เดี๋ยวจะพามาเบิงแขกไปไทยมาตอนนี้อยู่กรุงเทพมหานคร อมรรัตนโกสินทร์มหินทราธิเบศรอย่างก็คือ
ๆรู้
บโรตีมาเดี๋ยวจะไม่รู้ไม่ได้ นั่งตามบันได ค่ะเพราะว่าโซฟาเต็มเออรู้ไหมลูกค้านั่งง่อยกันสิเนาะ
เป็นสแตนเนาะ
ใช่ รายการง่อยบันไดไงง่อยบันไดคุยสินะ โอเคพี่น้องไปเดี๋ยวห้อง มูไปเบิงแขกไปไทยมา
อ่า
ใส่แขกขอเสียง